ดูพี่ว่ายกู โอ้โห วายเนี่ย ขวางทางจริง ว่ายฟรีนะ
มีเหรียญบาทไหมมีเหรียญบาทโยนให้กันไหม
มาว่ายน้ำสัตว์ไม่ได้มาเล่น นี่กูใส่ได้เหรียญ ใช่มันเป็นรายการแบบ แบบตามตามตามเลยนะใช่ นี่ปลาชะโด ดูอ่ะ
ไหนไหนปลาชะโด
เฮ้ยดูชะโดดูชะโดอ่าจับมือเพื่อน
ดูแล้ว
มือนี่พาดูชะโด จับสองมือสองมือไหม
กูลองไปดูด้วยอะไรชะโดมึง
เอายัง ผมพี่สำลักน้ำตายครับคนนี้
เอาอันตายสัตว์อันตายอ่ะ
ไอ้นะมันลงไปนั่งสมาธิที่เหี้ย
อ๋อ
ตกลงยังไง นี่คือน้ำหน้าตา น้ำออกปาก
มึงเห็นหนังครับเล่นน้ำ โอ้ย
ว่าอัง
แม่งทางเยอะแยะ
มึงยืนก็ถึง ว่ายแหงหลายบักห่า
กว่าเป็นกวาด
แสดงว่ามันลืมแสดงว่ามันลืมปิดปั๊มไว้นี่ น้ำแม่งเยอะเกิน น้ำแม่งเกยตรงนี้เลย
กูยังถือปตทเลย
กูยังถึงปตทเลย
ไม่มีใคร
ใช่มันสนุกดีอ่ะเออมาสนุกดีปวดขาไปหมด สบายเลยสบายจ้ะ เออจ้ะ โอเค